ลื่นดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยอ่ะก็มีแต่คนถามว่าคุณแม่มีตัวเลขในใจไหม ไม่มีคุณแม่ไม่ได้คิด ถ้าตัวเลขในใจถ้าจะพูดถึงนะถ้าจะเอาจริงๆอ่ะนู่นแหละ งานพี่หนุ่มนั่นน่ะ30 ล้าน
อันนี้คือตัวเลขในใจ หรือเปล่าครับ
<laughs> ใช่ใช่แต่มันเป็นไปไม่ได้
ครับผม
มันเป็นไม่ได้แล้วมันก็ลดลงมาเหลือ20 ล้านคิดเองอะนะ
ลดลงมาลดลงมา
ค่ะทีนี้พอลดลงมาเนี่ย คือที่มันไม่ได้เพราะว่าทางคุณปอเนี่ยเขาไม่ได้มีเงินสดเป็นก้อนใหญ่
อืม
เราเข้าใจเราต้องเข้าใจเขาถูกไหมคะเพราะเขาทำธุรกิจเขาก็ไม่ได้เป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านเขาไม่ใช่คุณปอคุณเบิร์ดเขาก็ทำธุรกิจเนี่ยธรรมดาอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็ไปวิ่งหาเงินมาให้คุณแม่
คุณแม่พอใจในจำนวนเงินตัวเลขนี้
อ๋อ คือถ้าไม่พอใจก็ไม่จบสิคุณแม่พอใจคือมันก็เป็นน้ำใจด้วยนะเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับเรื่องหัวใจของคนด้วย หัวใจของคุณแม่หัวใจของปอของเบิร์ดคือเราเป็นแม่ลูกกันมานานละ6 เดือนละ
ครับ
เขาดูแลคุณแม่ตมาตลอดเลยนะ
อ่า
ทั้งคู่เนี่ยนะคะมันเป็นหัวใจซึ่งกันและกันแซนก็มากระซิบบอกว่า แซนมีของขวัญจะให้คุณแม่ คุณแม่บอก แปลกใจว่าต้องมีของขวัญด้วยเหรอ
ครับ
กติกก็มาบอกว่า เราจัดของขวัญไว้ให้คุณแม่คุณแม่ก็ แปลกใจไม่โกรธใครเลยอ่ะตอนเนี้ยไม่รู้จะโกรธทำไมคุณแม่ก็ไม่โกรธใครมาตั้งนานแล้วเนาะคุยกันเข้าใจกับทุกคนกับกติกก็ดีกับแซนก็ดีซึ่งเราไปคิดอคติเองว่ากติกอย่างงู้นอย่างนี้เนี่ยนี่คือสิ่งที่เราคิดเอง เราอย่าไปคิดเองแซนน่ารักนะแซนอะสวยด้วยตัวจริงอะสูงเป็นนางแบบได้เลยอะแล้วพูดเพราะด้วยแซน
วางแผนที่จะใช้จ่ายอยู่
อ๋อจริงๆตัวคุณแม่เองเนี่ย ไม่ได้ใช้อะไรมากหรอกค่ะน่าจะมีเงินเหลือเก็บ
อืม
คุณแม่คิดว่าจะเก็บเงินนะที่ได้เนี่ยจะเก็บไว้เผื่ออยากจะได้อะไรแพงๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่า พี่ปอเขาก็บอกว่าเดี๋ยวคุณแม่อยากจะได้อะไรเพิ่มเนี่ยบอกเลยเดี๋ยวผมจะจัดให้ใหม่ให้อีก ทั้งพี่ปอพี่เบิร์ดอ่ะ ก็คือไม่ต้องกลัวขาดแคลนเงินนะคุณแม่ <laughs> ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวให้อีก
อ๋อเขาบอกจะให้ยังไงฮะ
ให้อีกแล้วแต่คุณแม่ต้องการเลย เงินแค่นี้คุณแม่พอใจแล้วในสิ่งที่ได้แล้วก็คิดว่าน้องโมก็ พอใจแล้วอย่าคิดว่าค่าตัวน้องโม เสียชีวิตไปแค่
อ่า
9.2 ล้านแค่นั้นหรอชีวิตน้องแค่นี้หรอ
มีคนบอกว่า
ขอให้คิดใหม่ว่า ชีวิตคนเนี่ยไม่ว่าใครจะเป็นคุณหรือใครก็ตามเนี่ย ซื้อด้วยเงินเท่าไหร่ก็ไม่ได้ค่าตัวของแต่ละคนเนี่ย มันไม่เท่ากันมันอยู่ที่คุณเป็นคนที่มีคุณสมบัติ คุณเป็นคนดีหรือเปล่า
อืม
อย่างนี้